วิเคราะห์บอลวันนี้ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตวงการฟุตบอลก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel บ้านฟุตบอลไว้ด้วยนะครับ การแข่งขันฟุตบอลที่น่าตื่นเต้นในค่ำคืนนี้ เริ่มกันที่บอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกา ทีมมาดากัสการ์จะลงสนามรับการมาเยือนของมาลี ที่สนาม เอฟ เอ็น บี Stadium หลังจากที่พวกเขาสร้างความประหลาดใจด้วยการเอาชนะคอมอรัสในนัดก่อนหน้า มาดากัสการ์กำลังมองหาชัยชนะนัดที่ สาม ติดต่อกัน ทว่าพวกเขาอาจต้องเจองานยากจากทีมเยือน ที่หวังแก้ตัวหลังความพ่ายแพ้ต่อทีมกาน่า โดยแนวรุกฮาคิมอับดุลลา ได้รับบาดเจ็บในเกมก่อน ส่วนทีมเยือนนั้น กูยาเต้ ตูเร่ และซามาเซคู น่าจะถูกเรียกตัวกลับมาเป็นตัวจริง มิดฟิลด์อย่างกาโมรีดุมเบีย ถือได้ว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญของมาลี ซึ่งคาดการผลการแข่งขันในเกมนี้ เสมอกันที่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง มาต่อกันที่นัดกระชับมิตรทีมชาติ ทีมชาติยูเครน หลังพ่ายแพ้ให้กับโปแลนด์ในเกมก่อนหน้า กำลังจะลงสนามในเกมนัดสุดท้ายก่อนศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ โดยจะบุกไปเยือนสนามของมอลโดวา ซึ่งผู้เล่นอย่างซินเชนโก อันดีมูริก และซิการคอฟ น่าจะได้กลับมาลงสนามเป็นตัวจริง หลังพักในนัดที่แพ้โปแลนด์ไป สำหรับมอลโดวา พวกเขาเพิ่งมาทำผลงานได้ดีด้วยการเอาชนะอิสราเอล สาม ประตูต่อ สอง แต่การพบกับยูเครน ถือเป็นงานหนักสำหรับพวกเขา โดยเกมการพบกันครั้งล่าสุดในปี สองพันสิบสี่ ยูเครนเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และประวัติศาสตร์น่าจะซ้ำรอยในเกมนี้ ซึ่งวิกเตอร์สตีนาอาจจะถูกดรอปจากตัวสำรองในเกมสุดท้าย คาดการผลการแข่งขันสำหรับเกมนี้ ยูเครนชนะ สอง ประตูต่อ ศูนย์ คู่ถัดมาเป็นการแข่งขันกระชับมิตรทีมชาติอีกเช่นเคย ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างเบลารุสกับอิสราเอลที่บูดาเปสต์ ประเทศฮังการี ซึ่งเป็นการพบกันหลังจากที่ทั้งสองทีมเคยเจอกันในรอบคัดเลือกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่อิสราเอลสามารถเอาชนะเบลารุสไปได้ทั้งสองนัด ดังนั้นพวกเขาจึงถูกจับตามองว่าจะเป็นต่อในสถานการณ์นี้ โดยผู้เล่นตำแหน่งปีกจากสเปอร์ อย่างมาโนโซโลมอนยังคงได้รับบาดเจ็บ ในขณะที่อารัดโฮสเตอร์ และชามี่ น่าจะถูกส่งลงมาเป็นผู้เล่นสำรอง หลังจากทำผลงานได้ไม่ดีนักในนัดที่พ่ายฮังการี สำหรับอิสราเอล นักเตะอย่างนักเมียส ซาฟูรีและกอดาน่า ก็พยายามเรียกร้องตำแหน่งตัวจริง ส่วนเบลารุสอาจไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะไม่สามารถทำประตูได้เลยในสี่นัดหลังสุด จึงคาดการผลการแข่งขันในเกมนี้ว่าอิสราเอลจะคว้าชัยชนะได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง คู่สุดท้ายเป็นการพบกันระหว่างโปรตุเกสกับไอร์แลนด์ ซึ่งถือเป็นนัดเบรกสุดท้ายก่อนลงสนามในศึกใหญ่ครั้งถัดไป โดยคริสเตียโนโรนัลโด ดาวยิงคนสำคัญน่าจะมีโอกาสลงสนามในเกมนี้ พร้อมด้วยราฟาเอล และกานเซโลที่หวังตำแหน่งตัวจริง สำหรับไอร์แลนด์นั้น พวกเขาเดินทางมาด้วยขวัญกำลังใจที่ดีจากชัยชนะเหนือฮังการี สอง ประตูต่อ หนึ่ง โดยทอยทำประตูชัยช่วงท้ายเกม ซึ่งก็น่าจะมีโอกาสลงเล่นตัวจริงในนัดนี้ ร่วมด้วยโอบาเฟมีโอดาวดา และสเกน โดยเกมการพบกันครั้งล่าสุดระหว่างโปรตุเกสกับไอร์แลนด์บนเวทีระดับนานาชาติ ปรากฏว่าจบลงด้วยผลเสมอกันแบบไร้ประตู อย่างไรก็ตาม สำหรับนัดกระชับมิตรในครั้งนี้ เชื่อว่าโปรตุเกสจะสามารถคว้าชัยชนะได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ สุดท้ายก่อนจากกัน เพื่อให้ไม่พลาดทุกข่าวสารอัปเดตวงการฟุตบอล อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe ให้กับบ้านฟุตบอลไว้ด้วยนะครับ